Miss Thailand.
Do you know I was criticized a lot when I was crowned as a Miss Thailand, but I never give up and now I'm here.
สวัสดีค่ะ บินเองนะคะ Miss International ปี สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบินอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อมงลงแล้วต้องมงอีกแต่งหน้ายังไงให้ได้มงระดับโลกนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าวันนั้นเนี่ยบินเป็นคนแต่งหน้าด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่บินคิดว่าจะต้อง plan เกี่ยวกับการแต่งหน้าก็คือ เราจะต้องแต่งหน้าให้แรงขึ้นหนึ่ง step บวกกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยยังไงเขาก็ชอบความผิวๆบินจะต้องแต่งออกมาให้หวานให้เข้มแต่หวาน อันนี้ก็คือ plan ของบิน และในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราค่ะ Shiseido นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกทุกคนว่า Shiseido เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำให้บินประสบความสำเร็จในค่ำคืนวันนั้นด้วย และหลังจากที่บินบอกว่าบินอยากจะมาแต่งคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ทาง Shiseido ก็จัดเต็มให้กับบินเลยค่ะ เรียกว่า full package ของการแต่งหน้าเลยนะคะ แต่เพื่อเพิ่มเทคนิคการแต่งหน้าที่ถูกต้องนะคะ บินก็มีการไปเวิร์กช็อปกับ Shiseido ที่สาขาสยามเซ็นเตอร์ด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ บินเชื่อว่าสาวๆทุกท่านนะคะ คงรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเริ่มด้วยการบำรุงผิวที่ดีค่ะ วันนี้นะคะ บินใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีนวัตกรรมอัลติมูนที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวก่อนที่จะเริ่มการแต่งหน้าค่ะ ผิวบินก็พร้อมแล้วสำหรับการแต่งหน้าค่ะ หลังจากบำรุงผิวเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะต้องมาใช้เจ้าตัวนี้กันค่ะ แต่ความพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเขาใส่นวัตกรรมคุมมันลงมาใน primer ตัวนี้ค่ะ และที่ยิ่งกว่าพิเศษอีกนะคะ ก็คือเขาสามารถใช้คุมมันระหว่างวันได้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมผิวด้วย primer เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาที่น้อง Foundation ค่ะ ความพิเศษของรองพื้นนี้นะคะ ก็คือมีนวัตกรรมอีกแล้วค่ะ คือ Light Adjusting นะคะ เมื่อทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ย จะปรับเข้ากับโทนสีของคุณค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เวลาออกแสงนะ ก็จะสวยขึ้นทุกแสงเลยล่ะค่ะ ผิวบินนะคะ จะเป็นผิวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองสีนี้ ดังนั้นเนี่ย บินก็จะใช้ผสมกันอย่างละครึ่งเลยค่ะ วิธีการลงรองพื้นที่ดีเนี่ยเราควรใช้แปรงค่ะ อย่างบินเนี่ยจะชอบใช้กับแปรงฮานาซูบากิตัวนี้นะคะและความพิเศษของแปรงฮานาซูบากินะคะ จะเห็นได้ว่าตัวรองพื้นนะคะ จะมีความเนียนไปกับใบหน้า เพราะว่าความโค้งมนของแปรงนะคะทำให้มันเข้าถึงผิวมากขึ้นค่ะ รองพื้นของ Shiseido นะคะ ตอนนี้ที่นำเข้ามาในไทยจะมีถึง สิบสอง เฉดสีด้วยกันดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถไปเลือกเฉดสีได้เลยนะคะ แต่ข้อดีของการใช้แปรงนะสำหรับบินบินว่ามันคือทำให้กวาดได้มากกว่าบนใบหน้า หลังจากที่เราเตรียมผิวด้วยการลงรองพื้นเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปต่อที่การกลบริ้วรอยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะบิ๊นเลือกใช้เป็น Shiseido Synchro Self Refreshing Concealer นะคะสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ต้องใช้เยอะแบบบิ๊นนะคะ เพราะว่ารอยคล้ำใต้ตาอาจจะไม่ได้เยอะ ช่วงนี้นะคะก็บิ๊นมีสิวขึ้นนะคะ นิดหน่อยนะแล้วก็ยังมีความนูนอยู่ บิ๊นก็มีวิธีแก้ด้วยการใช้คอนซีลเลอร์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือคอนซีลเลอร์แบบแท่งค่ะ Shiseido Synchro Skin Gel Stick Concealer ค่ะ พัฟไปที่บริเวณสิวนะคะ ที่ใช้คำว่าพัฟเพราะว่าใช้การเกลี่ยแบบนี้นะคะ เพราะไม่ได้มีความเหมาะสมกับการใช้ gel stick เนาะ หลังจากที่เราดัดขนตากันเรียบร้อยนะคะ แน่นอนค่ะ ขั้นตอนถัดไปก็คือการปัดมาสคาร่าที่ขนตานั่นเองนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ดังมากๆของ Shiseido แล้วก็ช่วยกันน้ำได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราได้ตำแหน่งเราก็ต้องร้องไห้ใช่ไหมคะ
วันนั้นพี่บิ๊นท์ร้องไห้หนักมากอะค่ะ
<laughs> ร้องไห้จนคิ้วหลุดเลยค่ะวันนั้น เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับลุค Miss International ในวันนี้ค่ะ และหวังว่าในวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ adapt ใช้กันได้เลยนะคะ และหลังจากนี้นะคะ บิ๊นก็จะมี YouTube ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆ และที่สำคัญเนี่ย บิ๊นจะมีโปรเจกต์ Journey to Miss International Farewell หรือการอำลาตำแหน่งที่จะทำออกมาเป็น YouTube ให้ทุกคนได้เดินทางไปกับบิ๊นด้วย ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
Miss Thailand!
Do you know I was criticized a lot when I was crowned as a Miss Thailand, but I never give up and now I'm here.